สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับ PAKTHONGCHAI CHANNEL อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็คงจะมาในช่วงของมะนาวกระถางนะครับเนื่องจากไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับมะนาวมาก็นานพอสมควรแล้วนะครับและคลิปที่จะมาทำนะครับในครั้งนี้ก็จะเป็นเรื่องของการตัดแต่งกิ่งมะนาวกระถางซึ่งคลิปนี้ผมเคยได้ทำมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับ แต่ในคลิปที่แล้วนั้นนะครับภาพก็ไม่ค่อยจะชัดเจนเท่าไหร่นะครับเนื่องจากใช้มือหนึ่งจับโทรศัพท์ถ่ายแล้วก็มือหนึ่งตัดกิ่งนะครับ ก็เลยได้ภาพที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับวันนี้ก็จะมาทำคลิปแก้ตัวอีกสักครั้งนะครับเพื่อที่ให้ท่านที่เข้ามารับชมนะครับได้ชมกันอย่างชัดๆอีกนะครับว่าการตัดแต่งกิ่งมะนาวนั้นทำไมจึงต้องตัดตัดเพราะอะไรตัดเพื่ออะไรแล้วจะตัดยังไงนะครับ สำหรับการปลูกมะนาวในกระถางนะครับเป็นการปลูกในพื้นที่ที่จำกัดนะครับ การปลูกในพื้นที่ที่จำกัดนั้นก็แน่นอนว่าปริมาณดินปริมาณปุ๋ยที่จะให้ต้นมะนาวนั้นดูดไปใช้บำรุงต้นเพื่อที่จะมาติดดอกออกผลนั้นก็จะมีน้อยไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องบำรุงดูแลให้ต้นสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับถึงแม้ว่าในบางครั้งนะครับการปลูกในกระถางจะเป็นกระถางขนาดใหญ่แต่ว่าเมื่อมะนาวมีอายุมากขึ้นมันก็ต้องการพื้นที่มากขึ้นตามไปด้วยดังนั้น การที่เราจะตัดแต่งกิ่งมันก็เพื่อที่จะควบคุมนะครับไม่ให้กิ่งของมันยาวเกินไปนะครับแล้วก็ใหญ่จนล้นกระถางทำให้ต้นมันรับไม่ไหวแล้วก็จะตายในที่สุดนะครับซึ่งปกติมะนาวในกระถางนั้นนะครับหรือมะนาวในวงบ่อเนี่ยก็มีอายุได้อย่างมากก็ไม่เกิน ห้าหก ปีก็ตายนะครับถ้าดูแลไม่ดีนะครับถ้าไม่ตายก็จะโทรมแล้วก็จะติดดอกออกผลน้อยนะครับแต่สำหรับมะนาวผมนี้นะครับปีนี้จะเป็นปีที่หกนะครับเป็นปีที่หกสภาพต้นก็ยังดูสมบูรณ์ดีนะครับแต่ท่านจะสังเกตเห็นว่ามะนาวหกปีนะครับต้นจะไม่ใหญ่นะต้นเล็กมากเพราะอะไรครับเพราะว่าผมจะตัดแต่งกิ่งเป็นประจำควบคุม ทรงพุ่มควบคุมขนาดของลำต้นไม่ให้ใหญ่เกินกระถางเป็นตามขนาดนะครับ ต้นเล็กก็จะอยู่ในกระถางเล็ก ต้นใหญ่ก็อยู่ในกระถางใหญ่นะครับ กระถางก็ทำให้มันพอดีกับขนาดกระถางนะครับ แล้วท่านบอกว่ามะนาวเนี่ย มันอ่อนแอไปตัดกิ่งมันได้ไงตัดกิ่งมันเดี๋ยวมันก็ตายนะครับ เพราะส่วนมากจะเห็นว่ามะนาวพอออกดอกเยอะๆติดผลเยอะๆนะครับ บางคนพอเก็บผลหมดไปตัดกิ่งมันนิดๆหน่อยๆไม่ดูแลให้ดีนะครับ แล้วมันตาย จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่สาเหตุเกิดจากการตัดแต่งกิ่ง แต่สาเหตุมันเกิดจากอย่างอื่นนึงคือสาเหตุมันเกิดจากการไม่ตัดแต่งกิ่งการไม่ดูแลทรงพุ่มนะครับ เมื่อไม่ดูแลทรงพุ่ม มันก็จะทำให้ มะนาวอ่อนแอนะครับมะนาวอ่อนแอพอมะนาวอ่อนแอมันก็จะตายนะครับพอมันจะตายก่อนมันจะตายเนี่ยมันก็จะ ติดดอกออกผลออกมาเต็มที่เลยนะครับทำให้ต้น ปีนั้นจะดกมากนะครับดกมากดกจนคิดว่าโอ้โหทำไมจะเลี้ยงไหวนะครับแล้วก็เลี้ยงไม่ไหวจริงๆครับ พอปีต่อมาก็จะเริ่มค่อยๆแห้งตายเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้น เราจะต้องจัดทรงพุ่มให้มันพอดีนะครับอย่างเช่นต้นนี้ นะครับ ในในกระถางนะครับต้นนี้จะอยู่ในกระถาง สิบห้านิ้วนะครับอยู่ในกระถางสิบห้านิ้ว ก็ ปีที่หกแล้วครับเข้าปีที่หกแล้ว ก็ยังอยู่ได้นะครับแล้วก็กำลังออกดอกนะครับ เนี่ยนะครับ กำลังออกดอก นะครับติดผลแล้วก็มีนะครับ แต่ช่วง ก่อนหน้าที่มันจะออกดอกนะครับต้นนี้ ปีนี้ผมพลาดไปนิดนึงคือผมตัดแต่งกิ่งไม่ทันในช่วง ช่วงปลายฝนนะครับปีนี้มันไม่ใช่ปลายฝนนะครับเพราะว่ามันเป็นปีที่ฝนตกหนักเหลือเกินนะครับแล้วน้ำท่วมก็มัวแต่ไปช่วยชาวบ้านนะครับไปช่วยชาวบ้านเสร็จกลับมาก็มะนาว ตัวเองมันร่วงหมดแล้วนะครับมะนาวที่มันติดผลในช่วงก่อน ก่อนที่จะเข้าหน้าฝนนะครับมันร่วงหมดแล้วแล้วก็ไม่ได้ตัดแต่งกิ่ง นะครับพอมาถึงตอนนี้มันก็ออกดอกแล้วก็มีนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับกิ่งที่ไม่ได้ตัดแต่งแล้วมันออกดอก นะครับมันจะเป็นยังไงนะครับอย่างเช่นกิ่งนี้นะครับเนี่ยกิ่งนี้คือมันมันมันไม่ได้ตัดแต่งนะครับกิ่งนี้ไม่ได้ตัดแต่ง มันก็ออกดอกมาอย่างนี้นะครับ ดูนะครับ เนี่ยดอกจะไม่สมบูรณ์นะครับดอกไม่สมบูรณ์ มันจะมีเพียงไม่กี่กิ่งที่ผมได้ตัดแต่งแล้วก็ไม่มีเวลาตัดเพิ่มนะครับแต่กิ่งอย่างนี้นะครับเห็นไหมฮะมันจะแตกยอดออกมาก็จริงแต่ยอดก็ไม่สมบูรณ์นะครับดอกก็ออกมาพร้อมเลยแล้วก็ ไม่สมบูรณ์นะครับ นี่อีกกิ่งหนึ่งนะครับ ที่ไม่ได้ตัดแต่งนะครับจะสังเกตเห็นว่าตรงนี้นะครับ จะเป็นร่องรอยของผลที่ร่วงหล่นไปแล้วนะครับตรงนี้จริงๆจะต้องตัดทิ้งนะครับตรงนี้ต้องตัดทิ้งเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะให้มันแตกยอดตัวนี้ขึ้นมานะครับ ทีนี้ผมไม่ได้ตัดพอผมไม่ได้ตัดปุ๊บ ไอ้ตรงที่มันเคยติดดอกออกผลเนี่ยนะครับตรงที่มันเคยติดดอกออกผลเนี่ย มันจะมีฮอร์โมนตัวที่เร่งดอกนะครับตรงอยู่ตรงนี้เป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็มันสะสมอาหารไว้ตรงนี้จำนวนมาก จะมีพวกแป้งพวกอะไรเยอะแถวนี้นะครับทำให้พอลูกหนึ่งร่วงไป ดอกใหม่ออกทันทีนะครับเพราะว่าอาหารยังไม่หมด นะครับเพราะอาหารมันยังไม่หมดทีนี้พออาหารมันยังไม่หมดแต่มันก็เหลือน้อยนะครับมันไม่เหลือมันไม่เหลือเยอะแต่มันก็จะทำให้มะนาวเราออกลูกได้ นะครับ พอมันออกลูกมาลูกก็จะไม่โตนะครับลูกจะไม่โตเพราะว่าอาหารมีน้อยเนื่องจากดูนะครับสังเกตดูว่าใบมันไม่ใหญ่นะครับใบไม่ใหญ่ก็ปรุงอาหาร มาเลี้ยง ลูกมันก็จะ ปรุงมาได้น้อยนะครับ นะครับมาดูแล้วมาดูกิ่งผลที่มันเกิดจากกิ่งที่นะครับที่ตัดแต่งกิ่งนะครับเนี่ยผลที่เกิดจากการตัดแต่งกิ่งมันก็จะได้ผลที่ใหญ่ สมบูรณ์นะครับใบก็จะใหญ่ใช่ไหมครับใบมันจะสมบูรณ์ใบมันจะใหญ่ นะครับ ตัวนี้นะครับ มะนาวผมเนี่ยที่ผมถ่ายให้เห็นเนี่ยท่านอาจจะสังเกตว่าใบ บางส่วนมันจะมีร่องรอยของแมลงเข้าทำลายบ้าง นะครับเป็น ใบเนี้ยอย่างลักษณะเนี้ยนะครับเป็นร่องรอยนะของแมลงเขาทำลายบ้างอะไรบ้างแต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าผมทำมะนาวเอาไว้กินเองนะครับไว้ใช้เองเหลือก็ขายนะครับเนี่ยฮะ แต่มันก็ไม่เสียหายอะไรมากมายนะครับผมไม่ได้พ่นยานะครับไม่ได้พ่นยาแต่ก็ถือว่าใบก็สวยพอสมควรนะครับทีนี้บางส่วนที่ยังไม่ได้ตัดแต่งนะครับผมก็จะดูว่ามันมีกิ่งไหนบ้างที่มันควรจะตัดนะครับ อย่างเช่นกิ่งนี้นะครับเห็นไหมฮะว่ามันมีร่องรอยของการเก็บผลไปแล้วนะครับเก็บผลไปแล้ว นะครับ เมื่อเก็บผลไปแล้วตรงส่วนนี้ถ้าทิ้งไว้อีกประมาณสักเดือนหนึ่งมันจะออกดอกนะครับตรงนี้ดีไม่ดีไม่ถึงเดือนนะครับเพราะมันมีอาหารอยู่นะครับตรงบริเวณนี้จะมีอาหารตกค้างอยู่ เพราะฉะนั้นเราจะต้องตัด เพราะอะไรครับพอตัดยอดปุ๊บ นะครับตัดตรงนี้ตัดกิ่งตรงนี้ออกนะครับ ตาดอกเอ่อตาตรงบริเวณนี้นะครับ ตาตรงบริเวณนี้ มันก็จะ แตกออกมา เป็นตายอดออกมานะครับแล้วอาหารที่อยู่ในกิ่งเนี่ย มันก็จะช่วยให้ ยอดเนี้ยเจริญเติบโตออกมานะครับสวยงาม นะครับยอดใหญ่ นะครับแทนที่จะเป็นดอกออกมานะครับมันจะเป็นยอดออกมาก่อน พอเป็นยอดออกมาสักพักแล้ว ผมถึงจะมาเล็มปลายยอดออกนิดนึงนะครับ แล้วมันถึงจะ ปล่อยถึงจะปล่อยให้มันออกดอกนะครับเพื่อที่จะให้ผลมันสมบูรณ์นะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับ ผมก็จะ ตัดออกนะครับเพราะว่ามันไม่มันไม่สมบูรณ์นะครับมันไม่สมบูรณ์ มาดูตรงนี้ครับนี่ครับกิ่งอย่างนี้กิ่งอย่างนี้อยู่ใต้ทรงพุ่มอย่างนี้นะครับอยู่ในร่มถึงแม้ว่าตรงนี้เนี่ยมันจะติดดอกออกผลแล้วเนี่ยอย่าไปเสียดายครับอย่าไปเสียดาย เพราะว่ามันจะทำให้ ต้นไม้เนี่ย รับภาระมากเกินไปนะครับตรงนี้กิ่งนี้ก็ไม่สมบูรณ์แล้วนะครับก็ควรจะ ตัดนะครับ มีสองวิธีนะครับท่าน ถ้าท่านเสียดายก็คือตัดประมาณนี้นะฮะตัดตรงนี้แล้วมันจะแตกยอดออกมาด้านนี้ใหม่ นะครับแต่สำหรับผมผมจะตัดออกเลยเพราะว่าผมวางกระถางแบบชิดกันนะครับดูฮะวางกระถางเกือบชิดกันเลยนะครับ มันอยู่ใกล้กันมากผมให้มันออก ผลได้แค่สองด้านนะครับ เพราะว่าพื้นที่มีน้อย นะครับผมก็จะตัดตรงนี้เลยนะครับ ตัดออกเลย นะตัดชิดเลยนะครับตัดชิดเลย ด้านในอีกนะครับกิ่งนี้นะครับ อ่ะผมก็จะตัดชิดเลยนะครับ กิ่งนี้นะครับ เนี่ยมันอยู่ข้างใน ทำให้เป็นที่สะสมโรคก็ตัดออกไปนะครับตัดออก อย่างนี้นะครับกิ่งนี้ เนี่ยเล็กๆอย่างนี้ ตัดออกไปนะครับ นะตัดออกนะครับ กิ่งอย่างนี้นะครับ เนี่ยเราก็ตัดออกเลยนะครับตัดออกเลย นะครับอย่าไปเสียดายนะครับเสียดายไม่มีประโยชน์เลยเลยนะครับทิ้งไว้ไม่มีประโยชน์ นะครับ ตัดออกไปนะครับให้โปร่งเลยนะครับ เพื่อที่ให้แสงมันส่องลงมาถึง เมื่อแสงส่องลงมาถึงก็จะทำให้เชื้อโรคต่างๆ โดนแสงแดด นะครับกำจัดออกไปได้นี่นะครับอย่างนี้ นะครับ เนี่ยกิ่งนี้นะครับตัดออก อย่างนี้ตัดออกนะครับ นะฮะอาจจะให้เหลือแค่กิ่งนี้นะครับเห็นไหมครับ ที่มันชี้พ้นแสงแดดขึ้นไปแต่ถ้าเป็นกิ่งนี้ก็ ตัดออกนะครับเนี่ย นะครับ อย่างนี้ตัดออกเลยนะครับผมตัดออกเลยถึงแม้จะมีลูก ติดอยู่ก็ช่างนะครับ ไม่เสียดาย นะครับ กิ่งนี้อีกเหมือนกันนะครับเนี่ยกิ่งนี้ นะ ไม่สวย นะครับ มาแย่งอาหารเข้าเปล่าๆนะครับตัดออก นะครับแล้วมาดูนะครับว่ากิ่งแบบไหนอีกที่ควรตัดออก ครับกิ่งที่ควรตัดออกอีก หนึ่งกิ่ง ก็คือกิ่งลักษณะอย่างนี้ครับ กิ่งเล็กๆที่มันรก อยู่ข้างในนะครับ ตัดออกไปนะครับ กิ่งที่เคยติดดอกออกผล นะครับ กิ่งที่เคยติดดอกออกผลหรือกิ่งที่มีร่องรอยของ แมลงนะครับ ตัดให้มันแตกใหม่ได้นะครับตัดให้มันแตกใหม่ได้ อย่างนี้นะครับ เนี่ยตัดได้เลยนะครับ นะเห็นไหมฮะว่ากิ่งนี้นี่มันอยู่ข้างใน นะ ดูด้านนี้นะฮะเนี่ย กิ่งนี้มันอยู่ด้านในมัน รก นะเกะกะ ตัดออกนะครับ ส่วนกิ่งนี้ อ่าใบยอดไม่สวยตรงนี้ถ้าเราตัดมีสิทธิ์ที่จะออกดอกมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นตัดได้เลยนะครับกิ่งนี้น่าจะสะสมอาหารเพียงพอแล้วนะครับ กิ่งอย่างนี้นะครับนี่ ตัด นะครับ กิ่งไหนที่ตัดแล้วคิดว่ามันจะแตกยอด นะ นะดูในทรงพุ่มมันนะครับ เนี่ยอย่างนี้ ในทรงพุ่มมันจะมีกิ่งที่มันรกๆนะครับกิ่งแห้งๆ กิ่งรกๆนะครับตัดออกไปเลยนะครับ อย่างกิ่งนี้นะครับ ตัดเลยนะครับอย่าไปเสียดาย นะครับ กิ่งแบบนี้ ไม่สมบูรณ์ ตัดออกนะครับ ตัดออกไปนะครับ นี่ครับ เนี่ยลักษณะอย่างนี้นะฮะ กิ่งที่ ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ตัดออก นะครับ กิ่งนี้เห็นไหมครับว่ามัน เคยผ่านการติดดอกออกผลมาแล้วแล้วก็มันโทรมมากแล้วนะครับ ตัดเลยครับให้มันแตกยอดใหม่นะครับตรงจุดนี้มันแตกยอดใหม่ นะครับตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ตัดเลยนะครับอย่างนี้ มันโทรมมากนะครับมันโทรมมาก กิ่งมีร่องรอยของ โรคแมลงก็ตัดออกนะครับ อย่างนี้นะครับ กิ่งไม่สวยตัดออกไปเลยนะครับ อย่างนี้นะครับตัดไป ไม่ต้องไปเสียดายครับเพราะว่า เราปลูกในกระถางเนี่ยถ้า ถ้าเรามัวเสียดายนะครับมันจะทำให้มะนาวเราอายุสั้น แล้วก็ เราจะต้องเสียเวลาหาต้นพันธุ์ใหม่มาปลูก นะครับปล่อยเอาไว้ก็ไม่มีประโยชน์นะครับกิ่งแบบนี้ มีแต่จะแย่งอาหาร ของกิ่งอื่น นะครับ เนี่ยนะฮะนะฮะออกลูกมาก็ไม่สมบูรณ์นะครับ ตัดไปเลยครับ ตรงนี้ตัดเลยฮะ ฮะ อย่างนี้นะครับ เนี่ยกิ่งนี้กิ่งนี้ก็ตัดไปได้เลยนะครับอย่างนี้ ตัดเลยนะครับ เนี่ยอย่างนี้ออก ผ่านการ ติดดอกออกผลละ ตัดอย่างนี้ไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ พอเราตัดแล้วเนี่ย เนี่ยตรงนี้มันจะแตกยอดออกมานะครับแล้วจะได้ยอดที่สวยงามนะครับ ยอดใหญ่ๆออกมาพอยอดใหญ่ออกมาแล้วมันก็จะมีติดดอกผลได้ลูกใหญ่ผลใหญ่นะครับ เนี่ยอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ติดดอกออกผลละนี่นะครับ ตัดทิ้ง อย่างนี้นะครับ มันเคยติดดอกออกผลละตัดทิ้งไปเลยนะครับ ส่วนกิ่งนี้ ลักษณะไม่สมบูรณ์ นะเนี่ยมีลูกอยู่ นะครับตัดปลายยอดออกซะ เพราะว่ายอดที่มันเป็นลักษณะอย่างเงี้ยมันเป็นที่รวมโรคแมลงนะครับตัดออกไปนะครับสิ่งที่จะทำให้แมลงมันมาอาศัยอยู่อย่างเงี้ย นะครับเป็นซอกเป็นหลืบอย่างเงี้ย นะฮะ ตัดออก นะครับอย่าให้มันรกนะครับอย่าให้มันรก ถ้ามันรกแล้วเป็นที่สะสมโรคแมลง นะครับเป็นที่สะสมโรคแมลงแทนที่จะได้มะนาวไว้ใช้กลับจะต้องมาปวดหัวในการกำจัดแมลงนะครับ มาดูกิ่งแรกที่ผมถ่ายให้ดูนะครับตรงนี้นะครับมันเคยผ่านการติดดอกผลแล้วนะครับผมจะตัดทิ้งตรงนี้นะครับตัดทิ้ง ตรงนี้ ตัดทิ้งอ่า นะครับ ตัดทิ้ง กิ่งนี้ นะครับกิ่งนี้เคยติดดอกออกผลแล้ว นะครับตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้ตรง ส่วนตรงนี้นะครับ ยอดไม่สวยแล้วไม่เดินแล้วครับยอดไม่เดินแล้วแสดงว่ากิ่งไม่สมบูรณ์แล้วนะครับ ตัดให้มันแตกยอดใหม่นะครับ เนี่ยตรงนี้ก็เคยติดดอกออกผลแล้ว ตัดออกไปสักหน่อยเพื่อที่จะให้มันแตกยอดใหม่ นะครับ นี้อ่าเอาตัดตรงนี้มันมียอดมาแล้วนะตัดปลายออกหน่อย อ่า นะครับ ส่วนยอดนี้จะเห็นว่า มันจะ มีแมลงนะครับอาจจะเป็นพวกแมงมุมหรือเป็นหนอนหรืออะไรไม่ทราบนะมาทำรังเป็นใยอยู่ตรงนี้ ก็จะ ตัดออกนะครับ ตัดออก นี่นะครับ กิ่งนี้นะครับนี่อยู่ข้างในนะอย่างนี้รกๆอย่างนี้ ผมตัดออกหมดครับ จะไม่มีการเสียดาย นะครับเพราะถ้าเสียดายแล้วมันจะมาเสียใจทีหลังนะครับจะมาเสียใจทีหลัง เนี่ยกิ่งนี้ใช่ไหมครับ มันเคยออกดอกแล้วนะครับ มันติดติดผลมาครั้งหนึ่งแล้ว นะครับ ตัดออกเลย นะครับตัดปลายยอดมันออกเพื่ออะไรเพื่อให้มัน แตกยอดใหม่นะครับอย่างนี้นะครับ ตัดออก เรามาดูกิ่งอย่างนี้ครับลักษณะอย่างลักษณะอย่างนี้นะครับ นะฮะตัดเลยครับ ตัดเลย นะครับ ตัดเลยครับ อย่างนี้ลักษณะยอดที่จะเป็นที่อยู่อาศัยของแมลง ตัดออกนะครับตัดยอดออกไป กิ่งที่ไม่สมบูรณ์นะครับ ที่ย้อยลงมา ด้านล่างนะครับ อย่างนี้อย่างกิ่งนี้นะครับตัดออกไปเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ กิ่งนี้มันเสียบเข้าไปข้างใน ไม่สวยนะ มันทำให้กิ่งรก ตัดออกไป นะครับ เนี่ยกิ่งนี้แห้งๆอย่างนี้ ตัดออกนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็ตัดในลักษณะอย่างนี้นะครับ ทุกต้นนะครับทำให้เหมือนกันทุกต้นทรงพุ่มพยายามให้พอดีกับกระถางนะครับสังเกตดูนะครับ ต้นนี้กระถางใหญ่ ผมก็ ไว้ทรงพุ่มใหญ่หน่อย นะแต่ต้นนี้กระถางมันเล็ก ผมก็ไว้ทรงพุ่มเล็กหน่อย นะครับ แล้วมันจะอยู่กับเรานานนะครับถ้าเรา ตัดแต่งกิ่งมันเนี่ย นะครับ มันจะอยู่กับเรานาน ถ้าเราไม่ตัดแต่งกิ่งมันเลย มันจะไม่แตกยอดนะครับ พอติดดอกออกผลไปสักพัก แล้วมันจะโทรมพอโทรมแล้วมันก็จะตายสังเกตดูนะครับว่าผมปลูก ชิดกันเลยเนี่ย นะครับกระถาง แทบจะชิดกันเลยนะครับ ทำไมมันอยู่ได้ ห้าปีหกปีนะครับทำไมมันอยู่ได้นะมันก็อยู่ที่การดูแลรักษานะครับอยู่การบำรุงรักษานี่แหละครับ ตัดแต่งทรงพุ่มมันอย่าให้มันใหญ่เกินไปนะครับแล้วก็อย่าให้มันเป็นที่อาศัยของโรคและแมลงต่างๆได้นะครับเราทำอย่างนี้นะครับนอกจากที่เราจะทำให้ต้นมะนาวเราเนี่ยมันแข็งแรงแล้วเนี่ยนะครับมีอายุยืนแล้วเนี่ย มันยังช่วยให้เราประหยัดเรื่องของยารักษาโรคต่างๆนะครับยากำจัดแมลง นะครับ เราไม่ต้องฉีดพ่นมากนะครับโดยเฉพาะของผมนี่ ผมไม่เคยฉีดพ่นเลยนะครับไม่เคยฉีดพ่นเลยใส่แต่ปุ๋ยนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการใส่ปุ๋ยหลังจากตัดแต่งกิ่งแล้วนะครับว่าเราจะใส่ปุ๋ยกันสูตรไหนบ้างนะครับ เพื่อที่จะให้มะนาวเราสะสมอาหารนะครับมะนาวมะนาวสะสมอาหารแล้วก็ออกดอกอย่างสมบูรณ์นะครับ แต่ของผมเนี่ยผมก็จะใส่อยู่เรื่อยๆนะครับตามสเต็ปไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตลอดทั้งปีแต่ก็ไม่ใส่ประจำทุกอาทิตย์ทุกอะไรอย่างนั้นนะครับจะใส่อาจจะเป็นเดือนละครั้งปุ๋ยบางตัวก็สองเดือนครั้งอย่างนี้นะครับดูว่าช่วงไหนต้นมันมีลักษณะยังไงมันโทรมยังไงหรือว่ามันสมบูรณ์ขนาดไหนถ้ามันสมบูรณ์แล้วก็ไม่ต้องใส่นะครับเดี๋ยวจะบอกนะครับในคลิปหน้าว่าจะใส่ยังไงนะครับปุ๋ยใส่สูตรอะไรบ้างมันถึงจะออกดอกนะครับ ครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับสำหรับช่อง PAKTHONGCHAI Channel นะครับก็จะมีหลากหลายสาระนะครับมานำเสนอกับท่านผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ